สวัสดีครับ ผมสกุล อาริยโชติมาครับรองเลขาธิการสมาคมกีฬาเทเบิลเทนนิสแห่งประเทศไทย จากวิกฤตโคโรนาไวรัสนะครับ มีผลกระทบต่อประเทศไทยอย่างมากทีเดียวนะครับ ท่านนายกสมาคมครับคุณพีเดช พฤฒิพฤกษ์ครับ ได้ให้นโยบายในการแก้ปัญหา 2 ส่วนครับสำหรับกีฬาเทเบิลเทนนิส 1ครับสำหรับนักกีฬาทีมชาติและเยาวชนทีมชาตินะครับได้มอบหมายให้โค้ชกรกิจเสริมกิจเสรีในการติวเข้มผ่านออนไลน์นะครับ ส่วนที่2ครับสำหรับบุคคลทั่วไปครับที่มีความสนใจในกีฬาเทเบิลเทนนิสครับ เรามีการจัดกิจกรรมนะครับ ผ่านทาง Facebook ในการประกวดนะครับคลิปมันๆครับจากทางบ้านที่เล่นกีฬาเทเบิลเทนนิสนะครับ
โอ้ยมีคนอยากเล่นด้วย เดี๋ยว
ทั้งนี้ครับต้องบอกว่ากีฬาเทเบิลเทนนิสครับใช้พื้นที่ไม่เยอะนะครับเหมาะสำหรับการเล่นกีฬาในบ้าน ส่งเสริมสุขภาพทั้งด้านร่างกายและจิตใจครับ ทั้งนี้ครับในการเราที่จะสู้กับโคโรนาไวรัสเนี่ยต้องบอกว่าการออกกำลังกายถือว่าสำคัญครับ และกีฬาเทเบิลเทนนิสครับเป็นหนึ่งในกีฬาทางเลือกและคาดหวังว่า เราจะผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันครับ